หวานใจชาวสวิสไอซ์ ปรีชญา ประวัติไม่ธรรมดา สเตฟาน อิสเลอร์ ประวัติดีเจหนุ่มฮอต แฟนไอซ์ ปรีชญาคือใคร มาทำความรู้จักพร้อมส่องรอยสักเท่ๆของหนุ่มคนนี้กัน เปิดตัวแบบ grand opening จนเป็นที่ฮือฮาในข่าวบันเทิงกันมาแล้ว เมื่อดาราสาวไอซ์ ปรีชญาลงรูปอวยพรวันเกิดแฟนหนุ่ม สเตฟาน อิสเลอร์ พร้อมแคปชั่นน่ารักน่ารัก แถมล่าสุดยังพากันไปออกรายการทาง YouTube อีกด้วย งานนี้จึงทำเอาหลายคนอยากรู้ว่าแฟนดาราสาวคนนี้คือใคร ทางเราจึงพาไปทำความรู้จักกับหนุ่มคนนี้ให้มากขึ้น พร้อมส่องรอยสักเท่ๆของเขากัน สำหรับประวัติของสเตฟาน อิสเลอร์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์ โดยคุณพ่อเป็นชาวสวิส ส่วนคุณแม่เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี มีพี่ชายหนึ่งคน เรียนจบด้านอิเล็กทรอนิกส์และทำงานให้กับบริษัทซัมซุงที่สวิตเซอร์แลนด์ แต่ชื่นชอบด้านดนตรีมากกว่า จึงตัดสินใจเบนเข็มมาทำงานด้านดีเจเต็มตัว โดยเขาเปิดเผยว่าเริ่มฝึกเป็นดีเจตั้งแต่อายุ สิบสาม สเตฟานเกิดและโตที่สวิตเซอร์แลนด์และเพิ่งย้ายกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยได้เพียง สี่ ปี ปัจจุบันเขาเป็นทั้งศิลปินและดีเจ โดยใช้ชื่อในวงการว่า เอส ที วัน โด่งดังในแวดวงดีเจเปิดแผ่นและได้ร่วมงานกับศิลปินอินดี้มากมาย ซึ่งต้องบอกว่าสเตฟาน อิสเลอร์เป็นหนุ่มติสคนหนึ่งเลยทีเดียว เขาหลงใหลในศิลปะบนเรือนร่างมากๆ ล่าสุดสเตฟาน อิสเลอร์แฟนหนุ่มของไอซ์ ปรีชญา ที่เฝ้าติดตามกระแสข่าวดังกล่าวอย่างใกล้ชิด ก็ได้ถือโอกาสใช้พื้นที่บนอินสตาแกรมแชร์ข้อความร่ายยาว เพื่อช่วยยืนยันเจตนาของนางเอกสาว พร้อมทั้งทิ้งท้ายด้วยการขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งให้ เนื่องจากตอนนี้ไอซ์ ปรีชญายังคงรู้สึกแย่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก